คืนนี้ คุณพร้อมจะเดินทางเข้าสู่โลกที่ความจริงและความฝันเลือนรางไปพร้อมกันแล้วหรือยัง ขอต้อนรับเข้าสู่ เรื่องเล่าคืนหลอน ที่ที่จะทำให้ค่ำคืนของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ถนนสายนี้เป็นที่รู้จักกันในหมู่คนขับรถบรรทุกในภาคตะวันออกว่าเป็นเส้นทางสายปลิดวิญญาณ โดยเฉพาะช่วงโค้งหักศอกที่ตั้งอยู่ก่อนถึงทางแยกเข้าเมืองอุตสาหกรรม โค้งแห่งนี้ฆ่าชีวิตคนไปนับไม่ถ้วน เล่าลือกันว่าจำนวนศพทะลุหลักร้อยไปนานแล้ว เหตุการณ์เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนผู้คนเชื่อว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความประมาท แต่เป็นอาถรรพ์ของดวงวิญญาณที่ต้องการใครสักคนไปอยู่เป็นเพื่อน เป็นตัวตายตัวแทน เอกเป็นคนหนุ่มที่เพิ่งเริ่มขับรถบรรทุกสายยาว เขาได้ยินเรื่องราวของโค้งนี้มามาก แต่ด้วยความที่ยังหนุ่มและเชื่อมั่นในฝีมือตัวเอง จึงไม่ใส่ใจคำเตือนเหล่านั้น คืนนี้เป็นคืนเดือนดับ ท้องฟ้ามืดสนิทราวกับถูกกลืนกินด้วยหมึกดำ มีเพียงแสงไฟหน้ารถของเขาเท่านั้น ที่ฉายสาดไปตามทางที่ทอดยาว เมื่อรถเข้าสู่บริเวณโค้งอาถรรพ์ ตอนนั้นเป็นเวลาตีสามเศษๆทันใดนั้น เครื่องยนต์รถของเอกก็สำลักและดับลง ยังไม่มีปี่มีขลุ่ย ทั้งที่เพิ่งเช็คสภาพรถมาอย่างดี เอกพยายามสตาร์ทเครื่องอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีอาการตอบสนองใดๆจากเครื่องยนต์ ทุกอย่างรอบตัวเขาเงียบไปหมด ขณะที่เอกกำลังจะเปิดประตูลงไปดูเครื่องยนต์ ความเย็นเยือกก็แทรกซึมเข้ามาในห้องโดยสาร แม้จะปิดกระจกสนิท เขากวาดตามองออกไปข้างนอก ในความมืดมิดของพงหญ้าริมถนน เขาเห็นเงาร่างผอมสูงยืนนิ่งอยู่ใต้ต้นตะเคียนขนาดใหญ่ เงาร่างนั้นหันหน้าเข้าหาเขาช้าๆ แสงไฟที่สาดไปไม่ถึงทำให้เห็นใบหน้าไม่ชัดเจน แต่เอกรู้สึกได้ว่าดวงตาของมันกำลังจ้องมองเขาอย่างไม่วางตา มันไม่ได้เคลื่อนไหว แต่ความรู้สึกกดดันหนักอึ้งราวกับมีอะไรบางอย่างจับหัวใจเขาไว้ เอกพยายามข่มใจ คิดว่าอาจเป็นแค่คนจรจัด เขาหยิบไฟฉายส่องไปยังร่างนั้น ทันทีที่ลำแสงกระทบ ร่างนั้นก็หายวับไปกับตา เขาถอนหายใจเฮือกใหญ่ พยายามสตาร์ทเครื่องอีกครั้ง แต่ก็ไร้ผล เครื่องยนต์ยังคงเงียบสนิทไม่มีทีท่าว่าจะติด แต่เขาได้ยินเสียงร้องไห้ครวญคราง แผ่วเบา แต่ดังชัดเหมือนอยู่ใกล้แค่ปลายจมูก มาจากที่ไหนสักแห่งนอกรถ เป็นเสียงของผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดทรมาน พร้อมพูดว่า ช่วยด้วย ฉันอยู่ตรงนี้ เอกตัวแข็งทื่อ เขาไม่กล้าหันไปมองกระจกข้าง แต่เสียงนั้นเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับเสียงขูดเบาๆ ที่ด้านข้างประตูรถ เหมือนใครเอานิ้วมาลากลงบนตัวถังรถ หนาว หนาวเหลือเกิน ขอไปด้วยได้ไหม เอกกัดฟันแน่น เขากำลังจะสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นครั้งที่สี่ แต่แล้วประตูรถข้างคนขับที่ล็อกไว้แน่น ก็มีแรงกระชากอย่างรุนแรงจนตัวถังรถสั่นสะเทือน ปัง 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 เสียงทุบดังถี่รัวที่กระจกข้างคนขับ คราวนี้เอกกลั้นหายใจหันไปมอง เขาเห็นใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง ใบหน้าขาวซีดเผือดจนเป็นสีเทา ดวงตาข้างหนึ่งปิดสนิท อีกข้างเบิกกว้างจนเห็นแต่ตาขาว เส้นผมยาวเปียกชื้นแนบไปกับใบหน้าของเธอ และที่น่าขนลุกที่สุดคือ มุมปากของเธอยิ้มกว้าง เผยให้เห็นฟันที่เรียงกันอย่างผิดปกติ ขอไปด้วย เสียงแหบพร่ากระซิบซ้ำผ่านกระจก ในความตื่นตระหนกสุดขีด ทันใดนั้นเครื่องยนต์ก็ติดขึ้นมาเอง เอกไม่คิดอะไรอีกแล้ว เขาเหยียบคันเร่งมิด แรงเหวี่ยงทำให้รถพุ่งทะยานออกจากโค้งอย่างรวดเร็ว แต่แล้วบนแผงหน้าปัดรถ ข้างพวงมาลัย จู่ๆก็มีรอยเท้าเด็กที่เต็มไปด้วยโคลนปรากฏขึ้น แล้วตามมาด้วยรอยที่สอง รอยที่สาม คุณลุง ขับเร็วไปค่ะ เสียงเล็กใสดังมาจากเบาะหลัง เอกช็อกจนแทบทำรถเสียหลัก เขาเหลือบมองกระจกมองหลังอย่างช้าๆ บนเบาะหลังมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งตัวเล็กนั่งอยู่ เสื้อผ้าขาดวิ่น ผมเผ้ายุ่งเหยิง ร่างกายเปียกปอน เด็กผู้ชายคนนั้นกำลังนั่งไขว่ห้างจ้องมองเขาด้วยรอยยิ้มซื่อๆ ที่ทำให้หัวใจเอกบีบรัดด้วยความกลัว เพื่อนๆหนูไม่ชอบให้ขับเร็ว พวกเขาอยู่ข้างนอกกำลังจะมาหาคุณลุง ทันทีที่เด็กพูดจบ ความเร็วของรถก็ลดลงอย่างน่าประหลาด ทั้งที่เอกยังเหยียบคันเร่งเต็มแรง เอกหักพวงมาลัยเข้าข้างทางอย่างแรง จนรถสั่นสะเทือนไปทั้งคัน เมื่อรถหยุดสนิท เขารีบเปิดประตูและกระโดดหนีออกจากรถทันที วิ่งเข้าไปในป่าข้างทางสุดชีวิต วิ่งไปจนกระทั่งพบศาลเจ้าเล็กๆริมถนนห่างจากจุดเกิดเหตุนับกิโลเมตร เขาทรุดตัวลงข้างเสาและสลบไปในที่สุด เอกถูกพบโดยชาวบ้านในเช้าวันรุ่งขึ้นในสภาพที่หวาดผวา เขาเล่าให้ชาวบ้านได้ฟังถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ ซึ่งชาวบ้านกลุ่มนั้นก็ไม่มีใครแปลกใจเท่าไหร่ เพราะว่าเหตุการณ์ของเอกนั้นมันไม่ใช่ครั้งแรก แต่มันเกิดขึ้นบ่อยครั้งจนพวกเขาชินชา บางรายที่เจอเหตุการณ์นี้ประสบอุบัติเหตุ และบางรายถึงกับตายคาโค้งนั้นก็มี รถบรรทุกของเขาถูกทิ้งไว้ข้างทาง สภาพรถปกติดี ยกเว้นรอยนิ้วมือลูบยาวตามตัวถัง และรอยเท้าเด็กเล็กๆที่ประทับอยู่บนแผงหน้าปัด ซึ่งนั่นยืนยันได้ชัดเจนว่าเอกไม่ได้ฝันไป เอกรู้ดีว่าเขาหนีพ้นมาได้ในวินาทีสุดท้าย แต่เรื่องราวของวิญญาณร้ายที่โค้งมรณะแห่งภาคตะวันออกนั้นก็ยังคงดำเนินต่อไป และทุกครั้งที่มีอุบัติเหตุครั้งใหม่เกิดขึ้น ผู้คนก็รู้ดีว่าดวงวิญญาณแห่งโค้งนั้น ได้เพื่อนร่วมทางเพิ่มอีกคนแล้ว